บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองเฟื่องประเพณีโอ้ปทุมธานี เมืองนี้สงบร่ม
ครับพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีที่รักทุกท่านนะครับผมนายแพทย์สุรินทร์สืบซึ้งนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี นะครับตามที่มีข่าวที่ว่าลงเพจนะครับว่ามีผู้ค้าบางรายนะนำปลาหมึก ที่คิดว่าเป็นปลาหมึกมีพิษนะที่ว่าบลูริงนะที่เป็นหมึกวงสีน้ำเงินเนี่ยนะครับซึ่งได้มีกันข่าวว่ามาขายตลาดนัดแห่งหนึ่งนะครับของจังหวัดปทุมธานีเนี่ยครับเมื่อได้ทราบข่าวผมก็ได้ส่งเจ้าที่ลงพื้นที่เลยนะเมื่อช่วงสายของวันนี้วันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับก็ลงไปดูพื้นที่นะครับซึ่งก็ลงไปเนี่ยทางตลาดนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีการดำเนินการนะครับแต่ว่าก็มีบางส่วนเริ่มจะเข้ามา เตรียมการขายนะครับผมก็ได้เน้นย้ำให้ทางเจ้าที่เนี่ยได้แจ้งกับผู้ที่ประกอบการที่เป็นเจ้าของตลาดแห่งนี้นะครับว่าเน้นย้ำเลยนะครับว่าปลาหมึก ตามข่าวนะวงสีน้ำเงินเนี่ยเป็นปลาหมึกมีพิษนะครับซึ่งลักษณะก็ขอชี้แจงประชาชนนะครับว่าการสังเกตที่ดีที่สุดเนี่ยปลาหมึกที่เรารับประทานได้เนี่ยจะไม่มีลวดลายอะไรทั้งสิ้นนะจะปลาหมึกสีขาวๆส่วนใหญ่จะเราก็จะรับประทานกันอยู่แต่ปลาหมึกที่มีสีสันโดยเฉพาะวงสีน้ำเงินเนี่ยเป็นปลาหมึกมีพิษนะครับพิษของมันเนี่ยมีพิษต่อระบบประสาทนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยหยุดการทำงานนะโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหน้าอกกับกล้ามเนื้อกับบังลมนะทำให้หยุดการหายใจแล้วอาจจะเสียชีวิตได้นะครับซึ่งก็เน้นย้ำนะครับผมวันนี้ผมก็ให้เจ้าที่ลงไปดูด่วนนะครับแล้วก็เน้นย้ำไม่ได้เฉพาะตลาดนี้นะครับก็ให้เน้นย้ำในทุกพื้นที่เนี่ยให้สุ่มดูตลาดทั้งตลาดสดนะตลาดนัดนะครับว่าการค้าขายทั้งหมดเนี่ยให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับซึ่งผมก็วันนี้ก็จะนำเรียนถึงท่านผู้ว่าการจังหวัดปทุมธานีนะครับว่าให้เน้นย้ำไปที่ทางท่านท้องถิ่นจังหวัดนะที่ได้คุมท้องถิ่นทุกแห่งเพราะว่าส่วนใหญ่ตลาดไม่ว่าตลาดสดหรือว่าตลาดนัดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ ทางท้องถิ่นเป็นผู้ดำเนินการนะไม่ว่าเป็น อบต.หรือเทศบาลนะครับ ซึ่ง จะมีทั้งตลาดส่วนของราชการเอง ตลาดของเอกชนเนี่ยส่วนนี้ก็ทางท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้ควบคุมกำกับตามพระราชบัญญัติสาธารณสุขนะครับ ซึ่งการค้าขายสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับก็เน้นย้ำว่าอย่าให้มีนะครับ แล้วก็ให้ช่วงนี้ให้ตรวจตาให้สม่ำเสมอเพื่อไม่ให้เกิดการนำอาหารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือว่าชีวิตเนี่ยมาขายอีกนะครับ ซึ่งขอทำความเข้าใจนะครับว่าทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเรารับผิดชอบเฉพาะอาหารแปรรูปเท่านั้นในกรณีที่อาหารเนี่ยเอามาแปรรูปเป็น ใส่ถุงหรือว่าทำเป็นขวดทำเป็นอะไรเนี่ยซึ่งอันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะทาง สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ซึ่งได้มอบหมายให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเป็นผู้ดูแลอยู่ แต่ว่ากรณีที่เป็นสัตว์น้ำที่ประชาชนไปจับมารับประทานเนี่ยที่ว่าค้าขายเนี่ยยังมีกฎหมายก็ได้สอบถามไปทางประมงนะครับ ประมงบอกว่าการจับสัตว์น้ำเนี่ยเป็นการค้าขายเป็นการค้าของประชาชนโดยทั่วไปนะฮะเป็นอาหารสดครับ ซึ่งการควบคุมตรงนี้ทางประมงก็ต้องไปลงไปดูตรงนี้ว่าจะดำเนินการยังไงนะครับ แต่ว่าทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเราเป็นฝ่ายที่ให้ความรู้นะการป้องกันกับประชาชน แล้วก็ให้คำแนะนำกับทั้งท้องถิ่นว่าการที่จะให้ผู้ค้ามาในตลาดเนี่ยต้องกำกับติดตามให้ดีว่าอันไหนที่ไม่ควรมาค้าขายเนี่ยก็ให้ห้ามเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเรารับผิดชอบสุขภาพประชาชนในภาพรวมอยู่แล้ว เรื่องนี้เราก็ต้องเป็นผู้ประสานงาน ในภาพรวมเพื่อไม่ให้ประชาชนมีผลต่อสุขภาพนะครับ